This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanaipodcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เนี่ยจะชวนมาคุยเรื่องการติดซีรีส์ค่ะ ความสุขที่กำลังเป็นสิ่งเสพติด แล้วคุณผู้ฟังอะค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ binge watching หรือว่าพฤติกรรมการติดซีรีส์ที่แบบต้องดูแบบมาราธอนไปเลย ดูกันโดยแบบไม่พักไม่ผ่อน ดูรวดเดียวจนจบซีซั่นค่ะ เพราะอย่างที่เรารู้กันค่ะคุณผู้ฟัง ว่าปัจจุบันเนี้ยตลาดภาพยนตร์หรือว่าตลาดซีรีส์เนี่ยมันมีการแข่งขันกันสูงมาก ก็เลยทำให้เราเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะดูอะไร แล้วมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจให้เราเนี่ยได้เลือกดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ และโบเชื่อเลยแหละค่ะว่าที่บ้านคุณผู้ฟังอ่ะจะต้องมีทั้ง Netflix บ้างแหละ หรือว่าตัว Disney Plus แต่ว่าหลายๆบ้านเนี่ยบอกว่าอาจจะมีมากกว่า2สตรีมมิ่งอีกนะคะที่โบพูดมาจริงไหมคะ ซึ่งพอเราเลือกซีรีส์ที่เราอยากดูแล้วอะค่ะ หรือว่าซีรีส์ที่ตัวเนี้ยมันกำลังเป็นกระแส คือเราต้องดูให้จบ เพราะว่ากลัวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องหาเหตุผลต่างๆนานา เพื่อที่จะมา support ความคิดของเราค่ะ ว่าเราจะต้องดูมันให้จบ ดูกันแบบมาราธอนเลย อย่างเช่นบางคนโกหกตัวเองว่า เฮ้ย เครียดมาทั้งวันแล้วอะหาอะไรดูแบบบันเทิงบันเทิงคลายเครียดสักหน่อยดีกว่า ก็เป็นเหตุผลดีๆอีกข้อนึงนะคะ หรือว่าบางคนกลัวไม่คุ้ม จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยต้องเอาให้คุ้ม ดูกันให้หนักไปเลยนะคะ หรือว่ายังไงก็ต้องดูต่อให้จบแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงาน แล้วจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหตุผลที่ยอดฮิตมากๆเลย ก็คือบอกตัวเองว่าเดี๋ยวดูจบตอนนี้ก็จะไปนอนแล้ว ซึ่งคุณผู้ฟังเป็นไหมคะ ไม่มีใครเป็นหรอกค่ะ เพราะว่าดูกี่ทีเนี่ยมันก็เช้าทุกทีเลยถูกไหมคะ คุณผู้ฟังบางคนน่ะฟังอยู่แล้วก็แบบพยักหน้าตามโบใช่ใช่ใช่เป็นแบบนี้เลยเป็นเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็น108,009เหตุผลพวกนี้แหละค่ะที่มันทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรม binge watching นะคะที่จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ค่ะคุณผู้ฟังโดยทีมนักวิจัยนะคะจากมิชิแกนค่ะเขาก็ได้ทำการศึกษาทดลองนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพฤติกรรมเจ้าตัวนี้แหละค่ะแล้วก็คุณภาพในการนอนหลับพักผ่อนนะคะโดยการทำแบบสอบถามค่ะให้กลุ่มตัวอย่างค่ะจำนวนกว่า400คนนะคะแล้วก็ได้ผลสรุปการทดลองค่ะในกลุ่มของคนที่ติดซีรีส์นะคะซึ่งคนที่ติดซีรีส์ที่เขาเลือกมาทดลองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ต้องดูซีรีส์อย่างน้อยๆเนี่ย2ตอนขึ้นไปค่ะ แล้วเขาก็พบว่านะคะ คนเหล่านี้เนี่ยจะนอนหลับยาก แล้วก็จะรู้สึกตื่นมาแล้วก็เพลียค่ะ รู้สึกอ่อนล้าไม่มีแรงนะคะ จากการที่ต้องดูซีรีส์ดึกๆค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ร่างกายเนี่ยได้หลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาค่ะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Corticotropin Releasing Hormone ค่ะซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะคะ จะหลั่งออกมาก็เมื่อเราเกิดความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครที่มันแบบน่าดึงดูดใจมากๆ พระเอกหล่อบ้างแหละ นางเอกสวยบ้างแหละนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโบเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงที่เลือกดูซีรีส์เพราะว่าชอบพระเอกแล้วก็นางเอกก่อนที่จะดูแบบเนื้อเรื่องนะคะคุณผู้ฟังหรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ออกมาค่ะ ก็คือเนื้อหาที่มันชวนให้เกิดข้อสงสัยชวนให้ติดตามนะคะ แล้วคุณผู้ฟังเนี่ยสังเกตไหมคะว่ายิ่งตอนที่ซีรีส์เนี่ยใกล้จะจบตอนเนาะส่วนมากเขาก็จะตัดทิ้งประเด็นไว้ค่ะ ด้วยเหตุผลนี้เองค่ะ มันก็ทำให้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมามากกว่าปกตินั่นเองค่ะ แล้วถามว่าถ้าดูซีรีส์จบแต่ละตอนแล้วมันยังไงต่อล่ะ ตอบเลยค่ะคุณผู้ฟังจากความรู้สึกของตัวเองว่ามัน happy มากๆค่ะ คือเราจะรู้สึกเหมือนเราค่อยๆเก็บเวลเนาะในการทำแบบ mission ให้มันสำเร็จค่ะ โดยที่แบบเหมือนเราดูจบแต่ละตอนใช่ไหมคะ มันก็คือความ complete ของ mission ที่เราทำนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก happy มากๆค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ฟัง ร่างกายของเราเนี่ยก็จะหลั่งเจ้าฮอร์โมนโดพามีนออกมาค่ะ ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ค่ะ มันเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขนะคะ มันทำให้เรารู้สึกดีเลยแหละ แล้วก็ผ่อนคลายเวลาที่เราได้ดูซีรีส์ค่ะ มันก็จะเป็นวัฏจักรวนเวียนไปแบบนี้เรื่อยๆจนเช้าเลยค่ะคุณผู้ฟัง หรือจนกว่าจะจบซีซั่นนั่นเองค่ะ เพราะซีรีส์มันสนุกไงคุณผู้ฟัง ทำให้เรามีความสุข happy ขนาดนี้ถูกไหมคะ หลายคนก็เลยคิดว่าแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรล่ะที่จะต้องหยุดดู คุณผู้ฟังเป็นไหมคะ และนี่แหละค่ะมันก็คือเป็นต้นเหตุหนึ่งนะคะ ของสาเหตุที่ทำให้เกิดพฤติกรรมที่เราดูซีรีส์แบบมาราธอนค่ะ โดยส่วนมากเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้รู้ตัวนั่นแหละค่ะ แล้วมันส่งผลยังไงต่อร่างกายของเราบ้าง คือโบไปอ่านเจอบทความจากโรงพยาบาลหนึ่งมาค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอ มันมีผลเสียแล้วก็มีผลกระทบตามมากับร่างกายเราแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมันจะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดความเหนื่อยล้าสะสมค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเมื่อความแข็งแรงของร่างกายเราเนี่ยลดน้อยลง มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูเนาะ เรียกว่ารับเชื้อโรคเข้ามาหรือว่ารับโรคร้ายๆเนี่ยเข้ามาใส่ตัวเรา ยิ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะ มีพฤติกรรมอย่างเช่น ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าชอบทานบุฟเฟ่ทานปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ออกกำลังกายด้วยแล้วนะคะ ยิ่งบวกกันรวมๆกันไม่ดูแลตัวเองแบบนี้ ก็ยิ่งจะทำให้เสี่ยงต่อการมีปัญหาสุขภาพตามมานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรค Computer Vision Syndrome ค่ะ โรคนี้นะคะมาจากการใช้สายตาที่เรามองจอบ่อยๆ มองจอนานเกินไปค่ะ ไม่ว่าจะจ้องคอมพิวเตอร์ หรือว่าจ้องโทรศัพท์มือถือ หรือว่าทีวีก็ตามแต่ค่ะ ซึ่งมันจะส่งผลให้ตาของเราเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังเกิดความเหนื่อยล้า ทำให้ปวดตา สายตาอาจจะพร่ามัวได้ค่ะ และด้วยสายตาของเราเนี่ยมันไปเชื่อมกับระบบประสาทใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวดหัวได้บ่อยขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เขายังบอกอีกว่าประสิทธิภาพของเราเนี่ยในแต่ละวันมันจะลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือว่าการทำกิจกรรมระหว่างวันค่ะ โดยมันจะทำให้ชีวิตหรือว่าเวลาที่ดำเนินไปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนได้อีกด้วย อย่างเช่นมันจะทำให้เรานอนผิดเวลาได้ หรือว่าทานข้าวผิดเวลาได้ ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้นั่นเองค่ะ แล้วถ้าถามว่าเราเนี่ยจะป้องกันปัญหาพฤติกรรมของ binge watching ได้ยังไง เขาก็แนะนำว่าอย่างแรกเลยเริ่มต้นเลยนะคะ เราต้องมีวินัยต่อตนเองก่อน เช่นกำหนดเวลาหรือว่ากำหนดจำนวนตอนของการดูซีรีส์ในแต่ละวันค่ะ อย่าใช้เวลาที่มันมากเกินไป พยายามเลิกดูซีรีส์ในช่วงกลางๆเรื่องค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงอารมณ์ที่แบบอยากดูต่อจังเลยมันจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ฟังเตือนตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะ ว่ามันจะต้องมีผลเสียกับร่างกายของเราค่ะ เวลาที่เราต้องดูซีรีส์ติดต่อกันเป็นเวลานานๆค่ะ แล้วก็อย่างที่2ค่ะ ทำกิจกรรมอื่นแทนดูบ้าง อย่างเช่น ดูหนังที่มันเป็นแบบเรื่องเดียวจบไปเลยนะคะ หรือว่าอ่านหนังสือบ้าง ฟังเพลงบ้าง ทำกิจกรรมที่มันเหมือนคละคละกันไปค่ะ อย่างที่3ค่ะ เขาบอกว่าต้องมีการพักเบรกบ้าง อย่างเช่นพักสายตาจากหน้าจอทุกๆ 30-40 นาที อาจจะลุกไปดื่มน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้าง พยายามขยับตัวค่ะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้เคลื่อนไหวบ่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นการช่วยยืดกล้ามเนื้อได้เวลาที่เราต้องนั่งนานๆเนาะ คุณผู้ฟังมันก็จะแบบมีอาการปวดเมื่อยนิดนึงค่ะ หรือว่าอย่างที่4ค่ะ ดูซีรีส์ร่วมกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีการพูดคุยกันค่ะ แล้วก็เป็นการเรียกว่ากระชับสัมพันธ์ของคนในครอบครัวด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ แม้ว่าหลายคนเนี่ยจะเสพสื่อเพื่อความบันเทิง แต่ก็จะมีคนอยู่ไม่น้อยเลยแหละค่ะ ที่เขาจะใช้ซีรีส์หรือว่าสื่อเพื่อความบันเทิงตัวนี้เป็นทางออกในการรับมือกับความเครียด ไม่ว่าจะจากการทำงาน จากการเรียนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะ ที่นำไปสู่พฤติกรรมการดูซีรีส์แบบมาราธอนตัวนี้แหละค่ะ แต่จะบอกว่าคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองหาปัญหา หรือว่าเจอปัญหามองปัญหาออกว่าปัญหาเนี้ยมันมีความชัดเจน มีความแท้จริงแล้วมันเป็นยังไงนะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมค่ะ แทนที่เราเนี่ยจะต้องมานั่งดูซีรีส์นานๆคนเดียวนะคะ และมันก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยเสียได้ค่ะ ต้องบอกว่าอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะดีค่ะคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้